ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์ใหม่ สองพันยี่สิบหก Isuzu เค บี ยี่สิบ โฉมใหม่รถกระบะที่นิยามความแข็งแกร่งความชาญฉลาด และการออกแบบใหม่สำหรับยุคสมัยใหม่ นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะใหม่ แต่เป็นคำนิยามของนวัตกรรมความน่าเชื่อถือ และพละกำลังอันทรงพลังผสานเข้ากับความหรูหราในยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว Isuzu เค บี ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบหก สร้างขึ้น เพื่อผู้ที่ต้องการมากกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะที่มากขึ้น ความสะดวกสบายที่มากขึ้น และสมรรถนะที่มากขึ้นในทุกสภาพถนน ตั้งแต่แรกเห็น เค บี ยี่สิบ ก็สะกดทุกสายตาด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น สะดุดตาดีไซน์ ได้รับการพัฒนาให้เฉียบคม ขึ้นปราดเปรียวขึ้น และดุดันยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้ากว้างที่ประทับตราอีซูซุไว้อย่างภาคภูมิใจไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยวที่พาดผ่านส่วนหน้ารถอย่างมั่นใจ และเส้นสายตัวถังที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งอย่างแท้จริงทุกส่วนโค้งและมุมโค้งได้รับการออกแบบมาไม่เพียง เพื่อรูปลักษณ์ภายนอกแต่ยังเพื่อการใช้งานที่คุ้มค่าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การไหลเวียนของอากาศเสถียรภาพ และประสิทธิภาพในทุกความเร็วล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่และ รูปลักษณ์ที่ยกสูงทำให้รถดูโดดเด่น สะดุดตาให้ความรู้สึกสบายทั้งในเมือง และในธรรมชาติ ภายใต้ฝากระโปรง Isuzu ได้นิยามพลังใหม่ เค บี ยี่สิบ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตร เจเนเรชันใหม่ ที่ออกแบบมาเพื่อมอบแรงบิด และความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมด้วยเทคโนโลยีเทอร์โบชาร์จที่ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น รถกระบะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วให้อัตราเร่ง และพลังการลากจูงบรรทุก และขับขี่แบบออฟโรดได้อย่าง นุ่มนวลไม่ว่าคุณจะขับบนเส้นทางขรุขระ หรือบนทางหลวง เค บี ยี่สิบ ก็ให้ประสิทธิภาพ การทรงตัวและการควบคุมที่เหนือชั้นระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะใหม่ จะปรับตามสภาพพื้นผิว โดยอัตโนมัติ ขณะที่ช่วงล่าง ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเงียบยิ่งขึ้นแม้ในสภาพถนนที่สมบุกสมบันที่สุด เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะได้รับการต้อนรับสู่ห้องโดยสารที่ปรับโฉมใหม่ Isuzu มุ่งเน้นความหรูหรา และเทคโนโลยีตกแต่งภายในด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มระดับพรีเมียมพร้อมมอบพื้นที่กว้างขวางสำหรับทั้งผู้ขับขี่ และผู้โดยสารห้องโดยสารดิจิทัล มาพร้อมแผงหน้าปัดที่ปรับแต่งได้อย่างเต็มที่ และหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสอง นิ้วใหม่ พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อมอบเสียงที่ชัดใสดุจคริสตัลเปลี่ยนทุกการขับขี่ให้กลายเป็นประสบการณ์ ที่น่าประทับใจไฟส่องสว่างรอบคันระบบควบคุมอุณหภูมิ และระบบลดเสียงรบกวนขั้นสูงช่วยให้การเดินทางไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้นกว่าที่เคย ความปลอดภัยยังคงเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งเช่น เคย เค บี ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัยที่สุดของ Isuzu ได้แก่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบตรวจจับจุดบอดและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การจอดรถและการขับขี่ ในที่แคบเป็นเรื่องง่าย Isuzu ใช้เหล็กกล้าความแข็งแรงสูง เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับโครงรถ เพื่อให้มั่นใจได้ถึงการปกป้องสูงสุด ในทุกสถานการณ์ ทุกรายละเอียดของ เค บี ยี่สิบ ใหม่ ได้รับการปรับปรุง เพื่อความสมบูรณ์แบบแข็งแกร่ง ชาญฉลาดและเชื่อมต่อได้มากกว่าที่เคยนี่ ไม่ใช่แค่รถกระบะสำหรับการทำงานแต่เป็นเพื่อนร่วมทางไลฟ์สไตล์ที่ผสมผสาน